กำนันเที่ยงพอดีนะครับหรือพักรับประทานข้าวปลาอาหารกันนะ ก็ขอ ให้สัญญาสัญญาโอ้มาแล้วลูกพี่เราลาทุก
ท่านสจ
สจแสงเพ็งทอง
เอ้ย สจแสง
สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬวันนี้ให้เกียรติมา
มาให้กำลังใจ
ชมเรือใหญ่ งานประเพณีไทยลาวเวียดนาม นะครับท่านกำนัน
ครับผม สจครับพรุ่งนี้ทีมงาน ทีมงานจึงจะมาช่วย วันนี้บอกว่าเรือเล็กมอบให้พื้นที่ดำเนินการเลย
สุดยอดนะครับ ครับ เออ <laughs> วันนี้ไม่เห็นหมอสมหมายมาด้วยนะครับเนาะกันนันเนาะ
วันนี้ นายกต้อมฉลอง ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลชัยพร แล้วก็ แข่งเรือห้าฝีพาย
โอ้
ก็เลยคุณมรสมหมายก็เลยไปชัยพร ปกติก็จะให้แกมา มาตะโกน ครับวันแรกก็ ชมเรือ ประเภทจิ๋วนะครับไม่เกินยี่สิบห้าฝีพาย ก็พรุ่งนี้สนุกแน่ครับขยับขึ้นมาอีก ห้าฝีพายเป็นสามสิบฝีพายแล้วก็มาชมเรือครับ เรือฝีพายระดับประเทศครับพันแสง เดินทางมาจากจังหวัดพิจิตรทีมงานมาเดินทางมาถึงแล้วครับมานั่ง ให้กำลังใจอยู่มาดูเรือ ประเภทยี่สิบห้าฝีพายอยู่นะครับ แล้วก็พอดี กรรมการพักรับประทานอาหารกลางวันนะครับปกตินะเราดูตามสูจิบัตรถ้าเราดำเนินการแข่งขัน ตามตามสเต็ปเนี่ยก็จะ พักเที่ยงพอดีทีนี้เราปล่อยช้าเกือบ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับก็เลยได้ปล่อยได้สี่คู่สี่เที่ยว นะครับก็เลยช่วงนี้ก็คงให้ทีมเรือแล้วก็คณะกรรมการ ที่ทุ่น จุดปล่อยแล้วก็ กรรมการทุกจุดรับประทานอาหารนะครับหลังจากนั้นก็จะ ทำการปล่อยเรือคู่ที่ห้าต่อไปนะครับ
ครับก็เข้าใจตามนี้นะเข้าใจตรงกันไปเลยนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าให้ ทีมเรือของเราได้รับประทานข้าวปลาอาหารกันก่อนนะครับช่วงพักเที่ยงพอดีนะครับฉะนั้นก็ให้พี่น้อง ที่มา ชมเรือในวันนี้นะครับ
ครับผม
ได้ไปรับประทานอาหารกันก่อนนะครับ
ครับโอกาสนี้ก็ขอเชิญ ถือว่าแม่งานครับผู้ ประสานสิบทิศท่านรอง ปลัดเทศบาลเมืองบึงกาฬท่านรองเชิดชัยเจริญดีได้พบปะกับพี่น้องครับ
ครับ ครับขอ กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวแฟนเรือที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นการแข่งขันเรือยาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นการแข่งขันเรือยาวประเพณีไทยลาวเวียดนามชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นการแข่งขันเรือยาวทั้ง มีห้าประเภทด้วยกันนะครับห้าประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งนั้นเป็นประเภทเรือยาวขนาดกลาง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ฝีพาย ไทยนะไทยและคนภายในจากบึงกาฬ คนภายในจากบึงกาฬนั้นต้องย้ายมาอยู่ในบึงกาฬก่อนวันที่หนึ่งมกราคมปีหกสามนะครับถึงจะลงเรือนะพายเรือ ประเภท เล็กนะครับประเภทขนาดเล็ก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ฝีพายภายในจังหวัดบึงกาฬได้เดิมแต่ก่อนนั้นนะครับเดิมแต่ก่อนปีที่แล้วปีหกสองนั้นเป็นการแข่งขันเรือยาว ยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ฝีพายนั้น บึงกาฬกับแขวงบริคำไซนะครับเนื่องจากว่า ช่วงนี้นะครับเป็นการแพร่ระบาดของโรค โควิดโควิด สิบเก้า นะครับก็เลยได้ ประสานไปทางพี่น้อง เมืองแขวงบริคำไซเมืองปากชันแล้วนะครับไม่ได้อนุญาตให้ข้ามมานะครับก็ให้พี่น้องได้ชมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ส่วนวันที่ สิบสองนะครับวันที่สิบสองวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่สองกันยายนนั้นนะครับเวลาแปดนาฬิกานะครับเวลาแปดนาฬิกาก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวบึงกาฬได้ร่วมขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้านะครับขบวนเราจะเริ่มตั้งที่หน้าโรงเรียนบึงกาฬนะครับหน้าโรงเรียนบึงกาฬหน้า บริเวณหน้าเซเว่นนะครับบริเวณหน้าเซเว่น หน้าโรงเรียนบึงกาฬนะครับขบวนจะเคลื่อนออกมาเวลาประมาณแปดนาฬิกานะครับแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเคลื่อนขบวนมาตามเส้นถนน หน้าโรงหนังเก่านะครับหน้าโรงเก่าจนมาถึง สามแยกนะครับสามแยกกมนะครับสามแยกด่านตะคนเข้าเมืองแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาสู่ถนนข้าวเม่าริมโขงแล้วก็มาถึงเวทีกลางเอาเชิญต่อครับ
ขอบคุณท่านรองปลัดเชิดชัยเจริญดีครับมาดูเรือคู่ที่ห้าตามสูจิบัตรนะครับบอกว่ามาดูในเที่ยวนี้ขุนหาญเก้าแปด เอ็ม ร้อยห้าสิบหนึ่งเจอกับใครเจอกับสลัดน้ำของจากพี่น้องบุงขาเหนืออำเภอบุงขามาเจอกันกับเรืออำเภอบึงกาฬในนามขุนหาญเก้าแปดอาชาอีสานขุนหาญเก้าแปดมาออกมาได้ประมาณสองร้อยเมตรหัวเรือแหวกน้ำแตกกระเซ็นเด่นกระจายมาเดียวฝุ่นตระกบใจน้ำมาโดนต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างแรงจะแสงกันหนีออกมาอยู่ขณะนี้พี่น้องลุกขึ้นมาให้กำลังใจมาเชียร์กันปรบมือมือพระไต่คูถังกระมังมาให้กำลังใจกันหน่อยเว้ยพี่น้องบ้านนาโหนพี่น้องบุงขาเหนือในน้ำสลัดน้ำของพยายามจะจะหนีจะหนีหนีได้ไหมสลัดน้ำของพยายามจะแสงแสงขึ้นมาอัดขึ้นมาจะแสงขึ้นมาส่วนขุนหาญเก้าแปดขุนหาญเก้าแปดเอ็มร้อยห้าสิบบอกว่าไม่อยู่แล้วเว้ย
เอาพี่น้องเอ๋ยดูไม่ออกบอกไม่ถูกว่าเรือสองลำนี้ใครนำใครดูนะครับพี่น้องดูด้วยสายตาดูไม่ออกบอกไม่ถูกกันบนขบีไล่จี้กันมาต่างคนต่างหนีต่างคนต่างแสงต่างคนจะเอาชนะให้ได้พี่น้องเอ๋ยเอาใจเชียร์กันหน่อยบนขบีกันมาสูสีสูสีตอนนี้จูกีสูสีกันมาตอนนี้พี่น้องระวัง
เอาละไว้ให้ได้ระยะทางยังอีกยาวไกลดูบอกว่าสลัดน้ำของพี่น้องพี่น้องจากอำเภอบุงคลาเหนือก็มาเชียร์กันเยอะวันนี้บอกว่ามาจากพี่น้องบ้านดอนจิกบ้านบุงคลาเหนืออำเภอบุงคลามาด้วยกันเยอะมาด้วยกันมากมายมากมายหลายชีวิตด้วยกันมาเจอกับใครมาเจอกับอาชัยอีสานอาชัยอีสานขุนหาญเก้าแปดพายเรือในสูจิบัติบอกว่าเป็นคู่ที่ห้าขุนหาญเก้าแปดพี่น้องขุนหาญเก้าแปดพี่น้องบ้านนาโนนเก้าแปดเก้าแปดเอ็มร้อยห้าสิบบอกว่าจะหนีละเว้ย
และครับระหว่างเรือขุนหาญเก้าแปดในร่องน้ำที่หนึ่งสลัดลับของในร่องน้ำที่สองตอนนี้นะครับบนขบี้ไล่จี้กันมาตามผลตามหายตามผลสับกันสับกันเต็มที่นะครับเอาสีกันมาตอนนี้ระหว่างเรือขุนหาญเก้าแปดหรือดีดือดังจากตาโนนนานาโนนของเรานะครับหัวเรือนะครับหัวเรือดูไม่ออกนะครับช่วงนี้ สลัดน้ำของสลัดของไกลมีไล่จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาจะทันหรือเปล่าพี่น้องเอ๋ย
เอาละเว้ยขอบคุณท่านอดีตสมาชิกสภาเทศบาลบึงกาฬบอกว่าปีนี้ปีนี้ยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองแล้วว่ากันใหม่นะท่านสทอุดมกาแฟสดอุดรอุดรกาแฟสดก็มาดูบอกว่ามาช่วยมาช่วยดูด้วยสายตาของพี่น้องบอกว่าขุนหาญเก้าแปดเอ็มร้อยห้าสิบอยู่ร่องน้ำหนึ่งเริ่มจะหนีหนีห่างมาสลัดน้ำของพี่น้องอำเภอบึงกาฬไล่บี้ไล่จี้ขึ้นมาขุนหาญขุนหาญจุงยาวสาวลึก
เหลืออีกห้าสิบเมตรเท่านั้นพี่น้องเอ๋ยถือว่า อีกไม่กี่ นาทีก็จะพรวดพลาดเข้าเส้นชัยนะครับสำหรับขุนหาญ เก้าแปดนะครับ รอตัดสินจากทางคณะกรรมการนะอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับเรือสองลำนี้ขุนหาญเก้าแปด เอ็ม ร้อยห้าสิบกับเรือ สลัดน้ำของในร่องน้ำที่สองนะครับ
และแล้วขุนหาญก้าวป่าก็จูงแขนสลัดน้ำของไหลเข้าเส้นชัย ผลการตัดสินเรือคู่ที่ห้าระหว่างขุนหาญเก้าแปดร่องน้ำหนึ่ง และสลัดน้ำของ ร่องน้ำสองเรือที่ชนะได้แก่ ขุนหาญเก้าแปดเอ็มร้อยห้าสิบหนึ่งร่องน้ำหนึ่ง ต่อไปคู่ที่หกครับ
ครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับเรือเล็กนะครับคู่ที่หก ระหว่างเรือ